สวัสดีครับ ตังค์ สิรวิชญ์ ลำเพลิน Official นะครับ วันนี้ก็จะพามาดูบรรยากาศที่บ้านนะครับ ก็หลังจากกลับมาบ้านได้หลายวันแล้วก็อยากจะพา เอฟ ซี แฟนคลับ แฟนเพลงทุกท่านนะครับ มาดูบ้านนะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศที่บ้านนะครับ อันนี้เป็นหน้าบ้านครับ อันนี้เป็นข้างหลังข้างๆนะครับ ข้างหลังก็จะเป็นเขาเลย บ้านตังอยู่ที่เขาใหญ่นะครับ ติดเขาเลย มีเขาสามร้อยหกสิบองศาเลยนะครับ อันนี้แม่ครับกับน้องก็นั่งอยู่ นี่เป็นรถพ่อ แล้วก็รถน้อง เอ้ย รถใช้ด้วยกันนะครับ รถแล้วก็มอไซค์ต่างๆนะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูบรรยากาศดีกว่าเนาะ ในบ้านก็จะค่อนข้างรกนิดนึง ยังไม่ได้แบบว่า ยังไม่ได้ ยังไม่ได้เก็บนะครับ เพราะว่าตังก็ไม่มีเวลาเลย ห้องก็รกเหมือนกัน พ่อก็อยู่ข้างในบ้านนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นกำแพงนะครับ กำแพงที่บ้าน ส่วนอันนู้น ฮัลโหล มีกระเทยมาหานะครับ ปฐมว่างงานใช่ไหม
ว่างค่ะ
ปฐมว่างอันนี้ก็เลยมา มาเล่นบ้านที่บ้านตังนะครับ ดูเห็นไหม วิว วิวคือได้มาก คือแบบว่าตื่นเช้ามาก็เจอภูเขาเลย วิวดีมากเลย แบบว่า ก็คือเขาอ้อมบ้าน สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะครับ นี่ เห็นอย่างนี้นะครับ เห็นไหม มีแต่ต้นไม้ มีแต่เขาบรรยากาศดีมาก อันนี้ก็เป็นหน้าบ้านนะครับ นี่หน้าบ้าน เห็นไหม เราจะพาเดินเล่นไปเรื่อยๆดีกว่า บรรยากาศมันอยู่ต่างประเทศเลย ใช่ไหมบอมไหน เป็นรายการสิ
อืม
บรรยากาศเป็นยังไงไหนเล่า
นั่งได้
ก็ไม่ค่อยร้อนอะเนาะ
ไม่ค่อยร้อนเย็น
แต่ช่วงนี้มันร้อนนะประมาณสองสามวันเนี่ย
เย็นเย็น
อันนี้จะเป็นบ้านหลังเก่า เนี่ยบ้านหลังเก่า เข้าไปดูไหม
มีคนอยู่เหรอ
ไม่มี เข้าได้ อันนี้เป็นบ้านหลังเก่า นี่บ้านสมัยเรียน ตั้งแต่แบบเป็นเด็กน้อยเลยเนี่ย แต่อยู่อย่างนี้แหละไม่เข้าไปหรอก เป็นบ้านสมัยเก่าเลย ประกาศขายแล้ว เป็นบ้านตั้งแต่ ตั้งแต่เกิดเลย เกิดมาก็อยู่บ้านหลังนี้เลย จน จนม ตอนมสามอะ กินส้มอยู่นะครับ <laughs> อันนี้เป็นบ้านตั้งแต่อยู่ตั้งแต่เกิดเลย อันนี้ก็นี่ บรรยากาศเขามันเขามารีโนเวทใหม่ก็ดีขึ้น ดีขึ้นเยอะเลย ต้นไม้เยอะมาก โอ้โหแบบ เชื่อว่าหลายๆคนต้องอิจฉาบรรยากาศที่บ้านตังแน่เลย เพราะว่ามันดีจริงๆอะเวลาไปไหนไม่ไม่มีที่ไปถ่ายรูปก็ถ่ายอยู่หน้าบ้านนี่แหละ เพราะว่าวิวมันได้ เดี๋ยวพาเดินเล่น พระจันทร์ขึ้นแล้วอะอันนี้เป็นป่ามัน อันนี้เป็นบ้านป้านะครับ อ่ะ อร่อย ปฐมว่างกี่วันจ๊ะ
ยาวเลยค่ะ ยังไม่มีกำหนดเลยค่ะ
ไม่ได้ยินอ่ะ
ว่างยาวจ้ะ
อืม
ยาว ๆ กันไปเลย
มาเป็นดาราช่องนี้ให้หน่อย ช่องฉันให้หน่อยสิเธอ
โอ๊ย เธอ หน้าฉันไม่ได้
อีห่า จริงๆที่วันนี้เราไม่ถ่ายหน้าเพราะว่าเราเพิ่งตื่น พอดีว่า สาวน้อยว่างงานปฐมว่างงานใช่ไหม บอมก็เลยมาเล่นที่บ้านเลย มันจะอยู่ด้วยกันยาวเลยเพราะว่าไม่มีงาน นะเพราะว่าที่สำนักงานปฐมนางบอกว่าไม่มีคนอยู่นะก็เลยมาเล่นนี่เลย
มีคนอยู่แต่เขาไม่ออกมาเหงา
เขาอยู่ไหนกัน
อยู่ในห้องไง
อ๋ออยู่ห้องไม่มีใครอยู่สักคนก็เลยเหงา
อืม
ตอนนี้เราก็จะเดินมาบ้านป้านะครับ เดินมาเล่น อย่าลืมนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้กดติดตามนะครับฝากกดติดตามช่องตังศิริวิทย์ลำเพลิน Official ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะอัปเดตแบบว่าบ่อยๆให้ดูบ่อยๆเลยแบบ จะจะถ่ายคลิปลงเยอะๆเลยจากช่วงอยู่บ้านเนี่ย กลับไปทำงานก็จะถ่ายที่ทำงานให้ดูอยู่ นี่นะครับ อันนี้เราก็พามาดูบรรยากาศเฉยๆแต่ก็
อา ๆ มันก็เริ่มเย็นแล้วนะ
ฮะ
เนี่ยอากาศมันก็เริ่มเย็น ๆ อยู่นะ
คืนนี้มีปาร์ตี้กันเนาะ เดี๋ยวพาเดี๋ยวมาเล่นบ้านป้า บรรยากาศดีมากเห็นไหม ไม่มีทุ่งนานะครับ มีแต่แบบว่า พวกไร่ พวก พวกแบบ ปลูกอ้อย ปลูกข้าวโพด ปลูกแบบว่า ปลูกอะไรวะ ปลูกต้นมันอย่างเงี้ย เดี๋ยวพามาดูลาน อยู่ไหมเนี่ย กล้องอาจจะใส่เลยนะครับทุกคน จ๊ะเอ๋ ไปไหนกันหมดอ่ะ
ไปซื้อไส้ย่าง
น้องเพลงทำอะไรอยู่ ไปไหนกล้องหน่อย
เดิน
เร็วๆยิ้มหวานหน่อย
อ่ะยิ้มดิ
แม่เดิน
บายบาย
แม่หนูเดิน
น้องเพลง บายบายหน่อย <laughs> บายบาย บายบาย
แต่ทุจ้าก่อนทุจ้าทุสวยด้วย
เร็วๆแลบลิ้นหน่อยเร็วแลบลิ้นหน่อย
ทุจ้าก่อน
ไปไหน ไปไหม
จะไปจะไปไปไหม
ไปเปล่า
แม่หนูเดินอีกแล้ว
ไปไหม ฮะ
หนูเดินอีกแล้ว
กี่คะแนนละสี่สี่คะแนน สี่คะแนนละ
บายบาย
สี่คะแนนเลยเหรอห้าคะแนน
เดี๋ยวก็มาหรอกไปซื้อกุดค้านี่
อ๋อไปกันหมดเลยเหรอ
ฟุกอยู่
แม่โดนอีกแล้ว
พี่บอมคุณป้า
แม่ โดนอีกแล้ว
หาแจกไม่เจอเลย ไม่ลง
แม่โดนอีกแล้ว
เอาไปเร็วก็ไม่เห็น
ครับ
แม่โดนอีกแล้ว โดนอีกแล้ว
<coughs> นู่นนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้ก่อนเนาะเดี๋ยว จะมา จะเดี๋ยวจะหาอะไร สนุกๆมาถ่ายให้ดูอีก โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับก็ ลาไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวยังไง คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับอย่าลืมนะครับเพื่อนๆใน Facebook ด้วยนะครับอย่าลืมกดติดตามช่องตังศิริวิทย์ลำเพลิน Official นะครับเดี๋ยวจะมาถ่ายอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวของตัวตังเองนะครับแล้วก็ของวงด้วยนะครับบ๊ายบายไปแล้วครับ คลิปนี้ขอโทษนะครับที่ไม่ได้เห็นหน้าเพราะว่า หน้าไม่ได้เลยเพราะหน้าสดมากครับบ๊ายบายบอม บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
<laughs>